สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่กล้วยยืดกันนะคะ นี่ เรามารู้จักพี่พาพานะคะ พี่พาพาพา พี่พาพาพาเนี่ยเขาจะซื้อสกุชชี่กล้วยยืดเขาชอบรีวิวสกุชชี่กล้วยยืดเขาชอบทำสกุชชี่กล้วยยืด แต่เราก็มารีวิว เพราะว่าเราซื้อที่โลตัส พี่พาพาพาก็ซื้อที่โลตัส ตอนนั้นเขาบอกว่าซื้อที่เมืองจีน แต่เราไปดูแล้วมันไม่มีก็เลยมาย้ายที่โลตัสไม่มี เพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่ ก็ดีใจ นี่ แต่คลิปนี้นานนิดหน่อยนะคะ ก็พี่เราเอาไปอันนึงเราก็เหลืออีกอันนึง จริงๆแล้วมันมีสามอันนะคะ ไอ้ จริงๆนะอันนี้สองอันนะคะ ไอ้บ้า อันนี้สองอันนะ อันนี้สองอันนะคะ พี่เราเอาไปอันนึง ก็เลยกันนึง แล้วก็เอามานะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้เลยที่ยืด ต้องเป็นหนักๆหน่อยนะคะ ถึงจะได้ยืด นะคะ ถึงจะได้ยืด ถึงจะได้ยืดนะคะ ก็ใช้รุ่นนี้เลย
Stop ก่อน
นะคะ ก็ขอวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ